ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผักวันนี้ สำรวจราคาผักวันนี้ประจำวันที่ 20 มีนาคม 2566 ราคากวางตุ้งใบวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอกวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันวันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผลวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลวันนี้ 17 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงวันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้นวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอดวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลวันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลีวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัมวันนี้ 60 บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งน้ำมัด 10 กรัมวันนี้ 60 บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นช่ายวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอมวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่งวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชีวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพราวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียววันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลักวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพาวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียมวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ววันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่ายวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาววันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอมวันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูดวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลูวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอยวันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัววันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาอ่อนวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาแก่วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอยวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อนวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียว วันนี้ 42 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวก วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลือง วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อน วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาว วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วพู วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตา วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้า วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงู วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อน วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่ วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นก วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีน วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบ วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาว วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลาย วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิง วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้ง วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่า วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะ วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเหลือง วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อน วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้าน วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียว วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลือง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็ก วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลาง วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดง วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินี วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดา วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อ วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัม วันนี้ 150 บาทต่อมัด ราคาผักปลัง วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิด วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้าน วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่า วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลี วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบก วันนี้ 35 บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้า วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ 1,300 บาทต่อ 600 ลูก ราคามะนาวเบอร์กลาง วันนี้ 1,900 บาทต่อ 500 ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ 2,300 บาทต่อ 400 ลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้าง วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ราคาแรดิช วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกแค วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็ก วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง วันนี้ 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก วันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง วันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ วันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก วันนี้ 320 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง วันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ วันนี้ 550 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก วันนี้ 250 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง วันนี้ 270 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ วันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาหน้าที่ดีด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ